นี่คือวินิซุสเจ็ดสิบบาทนะครับผมซื้อรหัสมาดูว่าจะคุ้มไหมนะมาแล้วครับเป็นเกมเปิดของเขาแซง โอ้โห ร้านรับเติมทอง eFootball Pes สองพันยี่สิบสาม และเกมมือถืออีกมากมาย คุ้มกว่าเติมเอง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นู่นนะ ราคาถูกสะดวกปลอดภัย ขอแนะนำร้าน OverTopup ครับ สนใจลิงก์เพจและไลน์อยู่ใต้ description สำหรับผมได้วินิซุสก็พอแล้วนะครับผมคือตัวอื่นก็ยังเล่นไม่ค่อยได้ดีหรอกแต่ก็ได้ส่องอยู่นะครับผมราคาถูกสุดก็เจ็ดสิบบาทก็เลยซื้อมานะครับ ให้เขาบุกไปก่อนนะเดี๋ยวเราอ้าวเราตัดได้ครับ มาครับให้ส่งให้วินิซุสไกลๆแล้วครับ วิ่งทันบอลด้วยนะ อือมาแล้วครับคือ speed เขาตอนยังไม่มีบอลนี่คือพุ่งมา สุดยอดครับบางทีแซงแบบเว่อร์ๆก็มีนะคือโกผมก็โกตัวธรรมดาแบบเด๊ะๆเลยนะไม่ได้เป็นตัวฟีจง feature อะไรสักอย่างเลยตัวธรรมดาแบบไม่ได้อัพด้วยแล้วก็ไม่ใช่ตัวดังด้วยนะครับผมแต่ก็เอามาไว้มาแล้ววินิซุสมาอีกลูกไหม อือหือโกรับได้มาแล้วมาคินยอส ส่งกลับขึ้นหลังก่อนนะเซตบอลก่อนครับ แล้วก็ส่งเข้ากลาง ออกมาครับค่อยๆต่อบอลขึ้นไป คือเรารอให้วินิซุสทำเกม ตอนสุดท้ายนะผมตอนนี้เราก็ส่งกลางไปก่อนนะ มาครับเปิดมาข้างในลองดู ได้ไหมไม่ได้นะเกมบุกของเขาต่อเอ็มบัปเป้ได้บอลมาส่งไปซ้ายแล้วผมเนย์มาร์ ต้องระวังเอ็มบัปเป้เลยนะคือกองหลังผมไม่ค่อยดีนะไม่มี destroyer นะครับผม อ่าตัดได้ครับไม่ได้แล้วหลุดแล้ว โอเคครับสวย วาเลสช่วยชีวิต เอาแล้วมีมาอีก ดิมาเดียว่ายังไงใส่โอ้โห <laughs> นี่ครับโกเรา โกตัวธรรมดานะไปครับกูจบครึ่งแรกนะก็คือกองหน้ากองอะไรผมไม่ค่อยสนเลยนะสนแค่วินิซิอุสตัวเดียวนะแต่ก็ที่ซื้อมาก็เพราะว่าเห็น มีเดอะบอยหาช่องด้วยนะครับผมแล้วก็มีตัว Easy เหรอเขาเรียกว่าอะไรผมเรียกว่า Easy นะ ตัวเป็นกองกลางหาช่องอ่ะเอออันนั้นมาก็ดีหน่อยนะครับผม แต่เอามาเล่นก็ยังไม่ค่อยถนัดนะคือแบบ มีแต่กลางรุก hole player เลยอ่ะไม่มี creative playmaker เลยก็ยัง ยังเล่นลำบากอยู่นะครับวินิซุสได้บอลมาอีกแล้วมาแล้วสับขาหลอกไปหนึ่งที่ไม่ได้ เป็นเกมบุกของเขาต่อครับ มาที่อาวาเลสดักไว้ก่อนครับเปิดมาเนี่ยลูกแบบเนี้ย เจซุสว่ายังไงครับโกดึงโกมาแล้วสวยงามครับ ป้องกันได้ ซัดไก่มาที่มารับได้ครับ นี่ครับ คือต้อง บังคับเองบ้างนะโกคือ โกระดับนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ มาครับส่งให้กลางหลุดครับจังหวะนี้ วินิซุสว่าไงเนี่ยจังหวะแซงนะครับผมดูไว้จังหวะแซง โอ้โห ช่องยิงได้สวยแล้วนะแต่คือมันติดที่ยิงนี่นะครับผม คือ ลูกเฉียวๆแบบนี้มีเยอะนะครับผมคือผมเล่นมาหลายตาก่อนหน้านี้แล้วนะแบบ มีเฉียวๆเสาแบบนี้เยอะนะครับผมคิดว่าจะเข้าแต่ก็เฉียวออกตลอดนะครับผม แต่คือเล่นกับบอทเนี่ยคือเข้าง่ายนะแต่เล่นกับคนแล้วเหมือนยิงไม่ค่อยตรงกรอบเลย มาแล้วเป็นเกมบุกของเราต่อ อันนี้เราต้องพยายามครองบอลไว้เยอะๆนะคือเขาได้บอลแล้วมันอันตราย มาให้กลางครับรอส่งให้วินิซุสก่อน กลางหลุดโอ้โหแต่ไป ส่งให้วินิซุสก่อนครับผมใจมันไปแต่วินิซุส เอาแล้วติดครับผมเป็นเกมบุกของเราต่อ ให้วินิซุสได้อีกไหมได้แล้วครับผม มาอีกลูกครับจังหวะนี้จะทำยังไงมาแล้วติด แม่ <laughs> คือ เสียดายจังหวะนี้บางครั้งก็กะจังหวะ ไม่ค่อยแม่นนะครับผมเล่นกับคนเพราะว่าฝึกเล่นกับบอทมันคนละจังหวะ เอาได้บอลครับจังหวะนี้เป็นเกมบุกของเราต่อวินิซุสได้มาโดนกระแทก กระแทกแล้วปิวเลยนะ ดู ดูนะครับ แค่หลังชนกันแค่ไหล่ชนกัน <laughs> บางมากนะครับผม ให้ใครโดนตัวไม่ได้เลยวินิซุสเนี่ย ต้องเลี้ยงแบบ ไม่ให้ใครโดนตัวเด็ดขาด อ่าเราได้บอลครับ จะเสียให้เข้าไปดิมาเรียว่ายังไง แย่งกลับขึ้นได้ไม่ได้ครับ อ่าติดมาที่ใจเข้ากลางไม่ได้ โดนสกัดก่อน มาแล้วนะครับ เกมบุกเขาต่อรอคนครับติดเรา รอส่งให้วินิซุสต่อครับ อ้าวแต่ส่งไม่ดีกันครับ อ่าติดชีเวลไม่ได้บอล แล้วมุลเลอร์เปิดมามาคิยอดเก็บกินครับ มาคิยอดนี่ผมอัพแบบ เดี๋ยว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 รับก่อนครับผมไปสวยงามมาคิยอดผมอัพแบบเป็นเก้าสิบแปดนะผมผมไปเน้นให้มันกระโดดได้เก้าสิบสี่นะอ้าวแล้วหลุดกลางแล้วครับผม มาลูกนี้ ลองดู ซัดไกลโอ้โหมาครับ กองหน้า ญี่ปุ่นหรือเปล่าน่าจะญี่ปุ่นนะ นี่ตอนนี้เราก็รับไปนะวินิซุส ยังไม่ค่อยโชว์ฟอร์มเท่าที่ควรเลยนะ แต่ก็นะราคาเจ็ดสิบบาทเล่นได้แค่นี้ก็ถือว่ามันแล้วนะได้วินิซุสมาโอเคออกด้วยครับเพจสุดท้ายนะวินิซุสจะ เล่นได้ไหม เจ็ดสิบบาทค่าตัว ค่าตัวอย่างแพงมาไม่ได้แซงนะผมน่าจะจบแล้วนะแค่นี้นะ เอาแล้วยังไงครับวินิซุสไม่ได้บอล แล้วจบเกมไปที่เรียบร้อยครับผมกับ รหัสวินิซุสเจ็ดสิบบาทนะนี่ กองหน้าญี่ปุ่นก็เจ็ดสิบบาททุกคนว่าคุ้มไหมคุ้มไม่คุ้มบอก ลองคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ผมดูนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าคุ้มแค่ไหนนะ แต่สำหรับผมผมแค่อยากได้วินิซุสมาเลี้ยงเล่นนะครับผมถ้าคุ้มไม่คุ้มยังไงก็บอกกันด้วยนะแล้วทุกคนมี วินิซุสสุ่มเองเนี่ย หมดไปประมาณกันกี่ทองนะลองบอกกันดูหน่อยเพราะว่าตัวพวก big time พวก showtime นี่ผมไม่ค่อยกล้าสุ่มนะคือเข็ดไปกับ กาก้ากับเนมาภาคก่อนแล้วนะผมก็เลย ไม่เอาแล้วนะ ไปสุ่ม feature ดีกว่า พวกตัวอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมซื้อรหัสเอานะครับผมหาตัวถูกๆมาเล่นให้ดูนะโอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบใจยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Lamborghini chain, rest in peace to my security. Hermes, link a feed the village.